สวัสดีนะ สวัสดีนี่พี่ไอเอง เดี๋ยววันนี้พี่ไอจะพาไปกินไอติมนะทุกคน เพราะว่าอากาศวันนี้ร้อนมากเรามาถึงร้านไอติมกันแล้ว เราจะกินอะไรดีทุกคน พี่ไอเนี่ยคงจะต้องเลือก rainbow เป็นแน่เลยดูน่าอร่อยจังเลยนะ
เรน โอ้
พี่ไอจะใส่สตรอเบอรี่ดีกว่า แล้วก็เอาอะไรดีนะช็อกโกแลตเลย นี่นี่ล่ะพอเสร็จแล้วเนี่ย
มีท็อปปิ้งด้วยนะ
คนขายบอกว่ามีท็อปปิ้งด้วยนี่ พี่อายเลือกเป็นอันนี้เลย เอาล่ะ เราไปนั่งทานกันเถอะขอน้ำด้วยน่ากินมากเลยนะไอติม rainbow เนี่ย เดี๋ยวพี่ขอชิมน้ำก่อนนะมันกินยังไงเนี่ย โอ้ อร่อยมากเลยทุกคน เอาล่ะไอติม rainbow ไฮไลท์เลย อร่อย เอ๊ะว่าแต่ว่าได้ยินเสียงอะไรไหมแปลกๆดังจ๊อบดังจับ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  นี่มันหอยทากนี่นะ อะไรกันเนี่ยทำไมมาอยู่แบบนี้กลับบ้านกับพี่กันนะพี่อายอะเอ็นดูหอยทากนี้พี่อายก็เลยเอากลับบ้านด้วยทุกคนดอกทิวลิปหอมชื่นใจพี่อายเนี่ยจะเอาดอกทิวลิปให้มันกินนะใส่มันน่าจะชอบทิวลิปไหนพี่อายขอดมสิแม่เอ๊ะกลิ่นมันแปลกๆนะเหม็นนะเอ๊ะเอ้ยเกือบสลบไปแล้วไงกินกินเข้าไปกินซะงำงำงำท่าทางคงจะอร่อยละสิงำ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 กินเข้าไปเยอะๆนะจะได้โตเร็วๆเพราะพอกินเสร็จแล้วเนี่ยพี่อายก็จะพามันไปอาบน้ำดีกว่าพี่อายคิดว่าคงจะต้องเลี้ยงดูมันแล้วแหละมันน่ารักขนาดนี้เอาล่ะทุกคนพี่อายเนี่ยจะพามันมาล้างกระดองมันนะแล้วก็เอามันเนี่ยลงไปอ่างอาบน้ำเลยพี่อายเนี่ยก็ใช้ไดร์เป่าผมแบบนี้เลยค่ะแล้วก็นี่ฉีดน้ำหอมให้นิดนึงเลยนี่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 กลิ่นมิ้นท์แล้วก็แปรงกระดองเลยจ้าเอ๊ะทำอะไรอีกต่อไปนะเดี๋ยวนะอ๋อนี่ทาครีมบำรุงให้อ๋อรู้สึกว่าเจ้าหอยทากจะเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะเอ๊ะไม่ใช่แล้ว
โอ้ย สงสัย โอ้ย แล้ว เย้ฉันเป็นคนแล้ว
ใช่ อะไรกันเนี่ยเจ้าหอยทากกลายเป็นคนไปแล้วทุกคนโอ้น่าเอ็นดูจริงๆเลยค่ะถ้าเป็นคนแล้วฉันก็ต้องดูแลดีๆดีกว่าตามฉันมาเดี๋ยวฉันแต่งตัวให้
ว้า นี่หนูเหรอน่ารักจัง
เอ๊ะชมตัวเองเฉยเลยมานี่มาตามมานี่เดี๋ยวฉันแต่งตัวให้เอาล่ะรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวแต่งแป๊บโอเค1 2 3หมุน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 ชึบชึบปุ๋มหมุนหมุนปุ๊บ
ว้าวน่ารักจังเลยค่ะเย้เย้ดีใจจัง
เอาล่ะดีใจขนาดนั้นแล้วฉันพาไปดูบ้านนะเนี่ยฉันทำบ้านไว้ให้เธอด้วยนี่
ว้าวพี่อายใจดีจังเลยค่ะ
แน่นอนฉันต้องใจดีเพราะว่าฉันน่ะรักสัตว์แล้วเธอกลายเป็นสัตว์นะเอ้ยไม่ใช่รู้แค่ว่าเนี่ยคือบ้านของเธอนะเธอต้องนอนในนี้เข้าใจไหม
ว้า วโอเคเลย
เราไม่ต้องกลัวนะแล้วฉันเนี่ยจะพาเธอไปสมัครเรียนก่อนถึงเคยเป็นหอยทากแต่ตอนนี้เธอเป็นคนแล้วเธอต้องได้รับการศึกษาเหมือนกัน
โอเคเลยค่ะไปกันค่ะ
เอาล่ะตอนนี้เราก็อยู่โรงเรียนแล้ว
โอ้สวัสดีครับวันนี้พาใครมาสมัครครับ
อ๋อลูกสาวฉันเองแหละแกย้ายมาจากโรงเรียนอื่นนะช่วยรับสมัครได้ไหมคะเดี๋ยว
โอเคครับเดี๋ยวให้เธอแนะนำตัวครับว่ามันเลยชื่ออะไรบ้าง
สวัสดีค่ะชื่อว่าทากิค่ะมาจากโรงเรียนหอยหอยทักทักทักค่ะ
อืม โอเคเดี๋ยวรับก็ได้เข้ามาเรียนเลยนะพรุ่งนี้นะไปหาซื้อชุดนักเรียนชะ
แสดงว่าคุณครูให้ผ่านได้แล้วใช่ไหมคะโอเคค่ะเดี๋ยวจะพาลูกไปซื้อชุดนักเรียนนะคะขอบคุณมากๆเลยต้องมาปรับหลักสูตรอะไรอีกไหมคะขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยนะคะคุณครู
ไม่เป็นไรเอาเถอะเอาเถอะไปไปไปได้แล้วเดี๋ยวจะสอนนักเรียนต่อเนี่ยแล้วพรุ่งนี้ก็มาอย่าห้ามมาสายนะตั้งใจเรียนด้วยคุณแม่อย่าลืมไปเสียค่าเทอมด้วยล่ะเข้าใจไหม
โอ้ยแน่นอนค่ะเอาล่ะทากิน้อยฉันจะพาเธอมาเปิดหูเปิดตาอีกที่นะว้าวที่นี่เอาไว้เต้นใช่ไหมคะดีใจจังเลยเต้นอ่ะอ๋อเก็บอาการหน่อยตามฉันมานี่นะเนี่ยคือเขาเต้นนะ โอ้ยเป็นอะไรเนี่ยดูโอ้ดูจริตจักการสิเอาล่ะเดี๋ยวฉันจะพาไปแดนเลยถ้าเธอชอบขนาดนั้นอ่ะไปกันแต่เธอต้องสัญญานะว่าต้องตั้งใจเรียนเข้าใจไหม โอ้ยอย่าบ้าเอ้ยมานี่มานี่นี่ฉันจะสอนเต้นด้วยนี่ชึบชึบชึบ
อะเชิบทึบอะเชิบ
อ้าวโอ้โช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 เฮเฮอะเชเชเฮเฮ
ชึงชึงชึงโตชึงชึงโจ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 ชึงชึงโจ
อ๋อพอเราเต้นเสร็จเนี่ยเราก็เหนื่อยใช่ไหมล่ะเดี๋ยวพี่อายเนี่ยจะสั่งกาแฟกินสักหน่อยเธอคงไม่รู้จักเมนูสินะเดี๋ยวพี่สั่งให้นะ
โอ๊ยได้เลยค่ะหนูไม่เรื่องมากค่ะหนูกินอะไรก็ได้
แต่ขอโกโก้แก้วหนึ่งนะคะไม่ใส่ไข่มุกแล้วก็ไม่ใส่น้ำแข็งด้วยนะคะไม่ปั่นด้วยอ๋อยายบ้าสั่งอะไรเยอะแยะขนาดนี้อ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวฉันทำให้ไหนบอกไม่เรื่องมากไงเอาล่ะฉันคงต้องเอากาแฟแล้วแหละก็ขนมเค้กสีชมพูไปละกันอันนี้อ่ะฉันเอาชามาด้วยแล้วก็ชาเขียวมาด้วยแล้วก็โกโก้ที่เธอสั่งกินไปเลยนี่แบบร้อนเลยนะไม่ปั่นไหนกินดูสิ
อร่อยมากเลยค่ะเยี่ยมเลยกาแฟโกโก้เนี่ย
นี่ฉันว่าเธอยังไม่เคยกินอันนี้นะเธอลองกินสตรอเบอรี่นี้สิ
อ๋อโอเคค่ะ
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
อร่อยจริงๆค่ะว่าแต่เรากลับบ้านได้หรือยังคะหนูอยากกลับบ้านไปนอนแล้วหนูง่วงค่ะ
เอ้ยเอาล่ะนอนที่นี่นะคืนนี้นะไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องกลัวยุงไม่มีหรอก
ไม่มีปัญหาเลยค่ะขอบคุณนะคะ
เอาล่ะถึงเวลาที่ฉันต้องกลายร่างคืนแล้วเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยฉันก็จะกลายเป็นสัตว์เหมือนเดิมขอแปลงร่างคืนเป็นเจ้าหอยทากแล้วกันนะ ค่ำคืนนี้ฉันมีความสุขที่สุดเลยแล้วพรุ่งนี้ฉันเตรียมตัวจะไปโรงเรียนแล้วด้วยฝันดีนะ
Candy Pinky.